8 Bit ก็คือชุดข้อมูล 1 ชุดเนี่ยจะมีทั้งหมด 8 ตัวเลขเรียงกัน พูดง่ายๆแบบนี้ดีกว่าก็คือ Bit 1 Bit 2 Bit 3 Bit 4 Bit 5 Bit 6 Bit 7 Bit 8 เกมยุค 80 90 ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Mario Contra Sonic Hey guys สงสัยกันไหมครับว่า 8 Bit คืออะไร ไม่เหรอ สงสัยหน่อยนะ เอาล่ะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Bit ของคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่กดเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ เพราะคลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่อง 8 Bit ถ้าหากว่าคุณชอบวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ย คุณสามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ จะมีเรื่องราวและสาระเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาฝากทุกๆคนแน่นอนนะครับ เอาล่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ Bit ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ให้เข้าใจง่ายๆตรงกันนะครับ Bit ก็คือข้อมูลที่เล็กที่สุดที่คอมพิวเตอร์สามารถเก็บไว้ได้นะครับ Bit นะครับย่อมาจาก binary digit นะครับ binary ที่แปลว่ามาเป็นคู่หรือว่าเป็น 2 และ digit ที่แปลว่าตัวเลขพอเอามารวมกันแล้วมันก็จะให้ความหมายที่ตรงตัวเลยนะครับว่าหมายถึงเลขฐาน 2 นั่นเอง เลขฐาน 2 คือตัวเลขที่ไม่เกินเลข 2 ก็คือเลข 0 กับเลข 1 ก็มีแค่ 2 ตัวนี้นะครับ อย่างที่เรารู้กันดีนะครับว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยจะสามารถทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีกระแสไฟฟ้า เพราะว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สามารถสั่งการได้ด้วยไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ แล้วเราจะทำไงให้คอมพิวเตอร์เข้าใจภาษาที่เราสั่งการ นั่นจึงเป็นที่มาของ Bit นะครับ โดย Bit เนี่ย1ตัวจะสามารถแทนค่าได้เพียง 2 ค่าเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือเปิดและปิดก็เหมือนสวิตช์1สวิตช์ให้แทนเป็น 1 Bit เลยนะครับ0คือปิด 1 คือเปิด แล้วสวิตช์1อันเนี่ยที่เปิดได้แล้วก็ปิดได้เนี่ยนั่นแหละครับเรียกว่า 1 Bit อย่างที่บอกไป 1 Bit สามารถเปลี่ยนเป็นข้อมูลได้เพียง 2 ค่าก็คือ 0 และก็ 1 นะครับ ยกตัวอย่างเช่น 1 Bit ให้แสดงค่า output เป็นค่าสี 2 สีก็คือสีขาวและก็สีดำนะครับ ถ้าเกิดว่าข้อมูลที่ได้มาของคอมพิวเตอร์คือเลข 1 ก็ให้แสดง output เป็นสีขาว ถ้าเกิดว่าให้มาเป็นเลข 0 ก็จะ output เป็นสีดำแต่ว่าจะไม่สามารถเป็นพร้อมกันได้ 2 สีนะก็คือจะเป็นได้แค่ 1 ค่าเท่านั้น ไม่ขาวก็ดำไม่ 0 ก็ 1 นั่นคือ 1 Bit เรามาดูกันแบบละเอียดอีกทีนึงเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะ1 Bit จะมีชุดข้อมูลชุดละ 1 ตัว และสามารถแทนค่าข้อมูลได้เพียง 2 ค่านะครับ ก็คือ 1 และ 0 จะสามารถ output ได้เพียง 2 ค่าเท่านั้น และ 2 Bit จะมีชุดข้อมูลเพียง 2 ตัวนะครับ และสามารถแทนค่าข้อมูลได้ถึง 4 ค่าด้วยกัน นั่นก็คือ 0 0 0 1 1 0 และ 1 1 นะครับ ต่อมาเป็น 3 Bit นะครับ จะมีข้อมูลชุดละ 3 ตัวนะครับและสามารถแทนค่าข้อมูลได้ 8 ค่านะครับ ซึ่งก็คือ 2 ยกกำลัง 3 จะเห็นได้ว่า 2 นี่คือค่าของบิตก็คือสามารถเป็นได้แค่ 2 ตัว 0 กับ 1 3 ก็คือ 3 บิตนั่นเองนะครับ ก็คือมี 3 ตัว ค่าความน่าจะเป็นก็จึงออกมาเป็น 8 นะครับ เพราะว่า เป็นการรันความน่าจะเป็นที่จะสามารถเป็นข้อมูลได้กี่ชุด ถ้าเกิดว่ามี 3 บิต ต่อมาก็คือ 4 บิตนะครับ ก็จะมีข้อมูลชุดละ 4 ตัวด้วยกัน และก็จะสามารถแทนค่าได้ทั้งหมด 2 ยกกำลัง 4 นะครับ นั่นก็คือ 16 ค่า แล้ว 8 บิตล่ะ 8 บิตคืออะไร 8 บิตก็คือชุดข้อมูล 1 ชุดเนี่ยจะมีทั้งหมด 8 ตัวเลขเรียงกัน พูดง่ายๆแบบนี้ดีกว่า ก็คือบิต1บิต2บิต3บิต4บิต5บิต6บิต7บิต8นะครับ แล้วก็จะมีค่าความน่าจะเป็นเนี่ยจะสามารถแทนค่าข้อมูลได้ทั้งหมด 2 ยกกำลัง 8 ก็จะได้เป็น 256 ค่าด้วยกันนะครับ ก็จะมีเลข 0 เลข 1 เลข 0 เลข 1 เลข 0 เลข 1 สลับกันไปแบบนี้นะครับ 8 หลักสำหรับข้อมูล 1 ชุด จะสามารถใช้แทนข้อมูลที่เป็นตัวเลขตัวอักษร หรือสัญลักษณ์ต่างๆ ได้เพียง 1 ตัวนะครับ ตามรหัส ASCII สามารถแทนค่าตัวเลขได้แค่ 0 ถึง 255 เท่านั้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่าค่าที่สามารถ output ได้จะมีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลัง n บิตนะครับ เราก็จะรู้ได้ว่าบิตเท่านี้จะสามารถ output ค่าได้ทั้งหมดกี่ค่า ในการทำงานของคอมพิวเตอร์ เราจะสามารถกำหนดค่า output ได้เพียง 1 ชุดต่อ 1 ค่าเท่านั้น เช่นกำหนดให้ชุดข้อมูล 0 0 0 0 0 0 0 1 แบบ 8 บิต ชุดเนี้ยให้ output เป็นตัว A แบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยยิ่งค่าบิตมาก เราก็จะยิ่งสามารถกำหนดค่า output ได้มากขึ้นเช่นกันนะครับ ถ้าพูดถึง 8 บิตเนี่ย เราก็คงจะนึกถึงเกมยุค 8090 ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Mario Contra Sonic หรือจะเป็นเกมไดโนเสาร์บน Google เวลาไม่มีเน็ต หรือจะเป็นเกมยอดฮิตอย่าง Stardew Valley ในปัจจุบันที่กำลังฮิตกัน ก็ฮิตมาหลายปีแล้วแหละ โดยเกม 8 บิตเนี่ยจะมีเอกลักษณ์อยู่ที่ภาพกราฟิกนะครับ โดยภาพกราฟิกเนี่ยก็จะเป็นเหลี่ยม เป็นภาพที่เหมือนจะไม่ชัด แต่มีความสวย เป็นแบบคลาสสิกมาก และเสียงประกอบที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ นั่นเป็นเพราะมีหน่วยเก็บข้อมูลและหน่วยประมวลผลเพียง 8 บิต จึงทำให้การ output จำนวนพิกเซลบนจอภาพเนี่ยทำได้เพียง 256 คูณ 256 เท่านั้นเองนะครับ และ output ค่าสีได้เพียง 256 สี โดย output เป็น 1 สีต่อ 1 พิกเซล รวมถึงโน้ตเพลงด้วยนะครับ ก็จะมีแค่ 256 โน้ต จึงทำให้ภาพและเสียงที่เราได้ยินมีความละเอียดที่ต่ำ เรามาทบทวนกันอีกรอบนะครับ การที่คอม 1 เครื่องจะทำงานได้ จะต้องทำงานผ่านสวิตช์เปิดและปิดที่แทนเป็นตัวเลข 0 และก็เลข 1 นะครับ ซึ่งเลข 0 คือปิดและเลข 1 คือเปิด เรียกสวิตช์นี้ 1 อันว่า 1 บิต และ 8 บิต คือข้อมูล 1 ชุด ที่มีเลข 0 และเลข 1 เรียงต่อกันทั้งหมด 8 หลัก และสามารถ output ได้ 256 ค่า และหากว่าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ฟังกันจนจบ และถ้าหากว่าคุณชอบวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อย่าลืมที่จะกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะมีเนื้อหาสาระดีๆ มาฝากทุกคนแน่นอนนะครับ แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ